อ่ะก็วันนี้นะครับพอดีผมไปจัดห้องเก็บของมาแล้วก็ไปเจอกล่องเมนบอร์ดอยู่ชุดหนึ่งนะครับเท่านั้นแหละก็ไม่มีอะไรหรอกผมไปเปิดฝาฟ้าบออกมาเอ้ามี ซี พี ยู อยู่ด้วยนะครับมันมี ซี พี ยู Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ซึ่งผมเก็บไว้แบบลืมไปแล้วว่าผมมี ซี พี ยู ตัวนี้นะครับและทีนี้อันเนี้ยเป็นทีมงานคนที่ผมทำกับเขามาน่าจะ สี่ห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็เมื่อประมาณวันพุธพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเขาทักมานะครับเขาบอกว่าคอมช่วงนี้ใช้อยู่ดีดีแล้วมันดับกลางอากาศไปเลยเป็นที่อะไรบ่อยมากทุกวันเลยนะครับทีนี้แหละพอเขาบอกแชทมาอย่างนี้ผมก็แบบเอ๊ะ ไอคอมทีมงานคนนี้จริงๆผมก็เป็นคนให้เขานะผมประกอบเครื่องให้เขาเลยก็ใช้เป็น Ryzen สองพันเจ็ดร้อย การ์ดจอ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ มั้งแล้วก็มีการอัปเกรดมาเรื่อยๆจริงๆมันไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวใช้เป็น Ryzen ห้า Gen หนึ่ง อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดมาตลอดทีเนี้ยผมก็มีคอมเครื่องหนึ่งหลายๆคนน่าจะรู้ใช่ไหมมันจะมีเครื่อง live stream ผมเนี่ยแหละที่เป็นเป็นชุดน้ำเครื่องใหญ่ๆเลยเครื่องนี้เนี่ยแหละครับที่ผมปลดประจำการแล้วเนื่องจากว่าผมเปลี่ยนคอม live stream ใหม่เป็นตัว Intel Gen สิบสอง ทีนี้ผมก็ยังคงวางไว้ห้องเก็บของอยู่ซึ่งเอาไปวางไว้ครับแม่งก็เสียดายของถูกไหมวันนี้ผมก็เลย คุยกับน้องตอนแรกก็สั่งงานคุยงานกับน้องนะครับน้องเขาก็เนี่ยดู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 มาผมก็สั่งงานน้องปกติให้ทำปงทำปกอะไรใช่ไหมครับเขาก็ผมก็ลองถามเขาไปเล่นๆสรุปคอมยังดับหรือเปล่าเขาบอกว่ายังเป็นบ้างเวลาคอม sleep ขยับเมาส์ไม่ติดต้องปิด power ใหม่อันนี้เป็นมานานแล้วผมก็เลยลองถามดูสเปคอะไรนะเป็น สองพันเจ็ดร้อย หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อันนี้ก็คือคอม นี่ เป็น heatsink ผมจำได้เลยเออตัวเนี้ยขามันไม่สมบูรณ์มันมีน็อตสามตัวผมก็เลยให้เอาไปให้ใช้ฟรีแล้วก็แรมดูอัปเกรดมาสองรอบสามรอบด้วยซ้ำใส่เป็นสามสิบสองกิกผสมกันมั่วการ์ดจอก็หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็พวก เอส เอส ดี ฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าใช้อะไรบ้างนะครับทีนี้ผมก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวเราจะเอาคอมไปเซอร์ไพรส์ทีมงานกันเนื่องจากว่าเขาอุตส่าห์ทำงานมาให้เราตั้งกี่ปีแล้วก็ไม่รู้มานี่ดูห้องเก็บของกันครับมา เนี่ยผมเก็บไว้จนลืมครับอันนี้คือพูดจริงๆว่าลืมนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมล้อเล่นนะอันนี้เป็นห้องเก็บของผมที่ผมที่จะเก็บแบบอะไรเยอะมากแล้ววันนี้ผมจัดจัดของจัดของไปจัดของมาผมมาเจอซอกนี้ มันจะมีเมนบอร์ดอันนี้เป็นคอมเครื่องที่ผมใช้ live stream อยู่นะครับแล้วก็จะมีเมนบอร์ดตัวอื่นอีกเยอะเอาเป็นว่าซอกในซอกนี้เยอะแล้วผมก็เหลือบไปเห็นกล่องหนึ่งเลยมันคือกล่องเมนบอร์ดตัวนี้เอาไปดูข้างนอกกันดีกว่าปะมา เนี่ยมันคือกล่องเมนบอร์ด เอ็กซ์ สามเก้าเก้า ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าไอเมนบอร์ดตัวนี้ผมก็มีใช้งานอีกหนึ่งตัวมีสองตัวแต่สิ่งที่เปิดกล่องแล้วเจอคืออะไรมาดูครับเก็บไว้จนลืมลืมไปเลยว่ามี นี่คือข้อเสียของการเก็บ ซี พี ยู ในเมนบอร์ดนะครับแล้วมาดูรหัสรุ่น Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ซี พี ยู ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น หกสิบสี่ core หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด core นี่แหละแต่รู้แค่ว่าตอนเปิดตัวใหม่ๆราคาน่าจะประมาณแสนหนึ่งเก็บจนลืมนะครับแล้วทีนี้ผมก็เลยมีความคิดเดี๋ยวเราจะอัปเกรดคอมเครื่องไลฟ์และเอาคอมเก่าของผมที่ตกรุ่นแล้วเนี่ยเอาไปให้น้องกันนะครับซึ่งอยู่ข้างบนไปเราตามมาดูดีกว่า อ่ะก็ห้องนี้ผมจะเก็บพวกคอมที่ไม่ได้ใช้งานเก่าตกรุ่นอะไรเพราะมันเป็นห้องขุดผมนะครับนี่นี่นี่เครื่องนี้เลยจริงๆเอาเครื่องนี้ให้น้องไปใช้งานเลยมันก็ใช้ได้แหละเพราะว่าเครื่องนี้มันจะเป็นตัว Threadripper สองเก้าห้าศูนย์ นะครับแต่ถ้าว่าไหนๆจะให้ทั้งทีเดี๋ยวแรงไม่พอยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนี้แกะอัปเกรดกันนะครับก็เดี๋ยวไปนั่งแกะเปลี่ยน ซี พี ยู อัปเกรดกันดีกว่าไป อ่ะตอนนี้ผมรื้อ ซี พี ยู ออกมาเสร็จแล้วนะครับซึ่งเครื่องนี้เปลี่ยน ซี พี ยู ยากมากเนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยผมใช้เป็นท่อแข็งนะที่พี่พศดัดให้แล้วมันเป็นแบบเข้าทรงมากถ้าสมมุติคุณจะถอดบล็อกน้ำหรือว่าถอดเปลี่ยน ซี พี ยู เนี่ยต้องรื้อระบบน้ำให้น้ำมันเปิดออกมาเลยนะครับไม่งั้นคุณจะเอาไม่ออกเลยแต่ว่าตอนนี้เพื่อทีมงานเราทำได้ครับเรานั่งทำเองด้วยเราไม่ให้ทีมงานเปลี่ยนนะครับก็เป็น ซี พี ยู Threadripper ตัวเก่า สองเก้าห้าศูนย์ นะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวผมกะว่าผมจะเอาไปเซอร์ไพรส์ทีมงานอีกคนเนื่องจากว่าทีมงานอีกคนผมก็ให้เครื่องคอมไปใช้เหมือนกันนะครับเป็นตัว Threadripper หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ซึ่งมันก็เป็น Gen หนึ่งเนาะตัวนี้เป็น Gen สอง เดี๋ยวเราเอา Gen สอง ให้เขาแทนแล้วก็เอา Gen หนึ่งเนี่ยมาเก็บไว้ในห้องเก็บของแทนนะครับก็เครื่องนี้ไหนๆประกอบมาซะสวยแล้วผมก็เลยกะว่าเอ้ยจะเอาตัวแรงใส่ไปเลยนะตัวนี้ก็จะเป็น Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับมาเดี๋ยวทำความสะอาดหน้าสัมผัส ซี พี ยู ให้เรียบร้อยหน่อยอุตส่าห์แกะมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปประกอบกันนะครับก็ล้างทำความสะอาดเลยไม่ได้มีโอกาสแกะบ่อยๆนะครับ จริงๆผมทำน้ำหกใส่ เครื่องไว้ด้วยแต่ว่ายังโชคดีหน่อยผมใช้เป็นน้ำกลั่นสีใสธรรมดานะครับมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเป่าให้แห้งเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับอันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดก่อนเผื่อมันมีคราบไขมันคราบอะไรนะครับเรียบร้อยเครื่องจะได้ทำงานแบบไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จกลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวผมจะขับรถไปหาทีมงานเลยเพราะว่าตอนนี้รถทีมงานเละทั้งคันครับเอาไปเกิดอุบัติเหตุมาเนาะก็ประกอบต่อกันแป๊บนึงไป อ่ะตอนนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยน ซี พี ยู เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องแล้วครับตอนนี้น้ำเดี๋ยวเราจะต้องเติมนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันหกออกไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนที่เราถอดบล็อก ซี พี ยู เนาะก็เรียบร้อยแล้วทีนี้เครื่องนี้ตอนนี้ขาดแค่อย่างเดียวเลยก็คือ เอส เอส ดี กับ Hard Disk นะครับซึ่งอันนี้ผมกะว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาย้ายจากเครื่องเก่ามาใส่เอาเนื่องจากว่าข้อมูลใครข้อมูลมันมันจะมีพวกโปรแกรมโปรแกรมอะไรต่างๆไว้ก็เดี๋ยวเติมน้ำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ยกเอาไปเซอร์ไพรส์ทีมงานกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้เขาลองใช้แล้วเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งเราไปเก็บ feedback ดูกันว่าคอมเครื่องใหม่เครื่องแค่แบบน่าจะ สามสี่ แสนนะถ้าคำนวณราคามือหนึ่งเครื่องนี้ดีไม่ดีอาจจะเกือบ ห้าแสนด้วยเพราะตอนแรกผมว่าก่อไว้ สามแสนกว่าบาท ซี พี ยู แค่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับตอนนี้เป็น สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ น่าจะมีครึ่งล้านนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าทีมงานจะ happy กับคอมเครื่องใหม่ไหมเนื่องจากว่าเวลาเขาตัดอย่างเช่นคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาตัดเองเลยก็จะแรงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเครื่องตกรุ่นเนี่ยครับ
ที่ฟังเอาความร้อน
อะไรนะ เตาปฏิกรณ์
ถือใช่ไหม
ไม่ดิเราไปฝั่งนี้ดิ
สามสองหนึ่ง
อ่ะก็หลังจากที่ผมเอาเครื่องนี้อัปเกรด ซี พี ยู ใหม่ทุกคนน่าจะรู้กันดีเนาะว่าผมได้คอม live stream เครื่องใหม่ไปแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้งานและทีนี้ผมก็มีโปรเจกต์เราจะเอาไปแจกลูกเพจนะครับแต่แจกธรรมดาเนี่ยแค่ Threadripper สองเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่แรงถ้าจำไม่ผิดรู้สึก สิบหก core ใช่ป่ะตอนนั้นเนาะน่าจะ สิบหก core สามสิบสอง thread ประมาณนั้นแหละแต่เมื่อกี้เราไป search หามาแล้วตัวนี้กี่ core หกสี่
สามสองคอ
อ๋อสามสิบสอง core อ่าเป็น สามสิบสอง core หนึ่งร้อยยี่สิบแปด thread
หกสิบสี่
สามสิบสอง core หกสิบสี่ thread เอองง ก็เป็นรหัส สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมใช้งานมากี่ปีแล้วเนี่ยจำได้ไหมมาดูหน้าตาเครื่องก่อนนี่ ที่เราจะเอาไปแจกกันครับ
อุ้ย
ชวีบ
แจกเครื่องนี้เหรอ
เออ เครื่องนี้แจกเลย
อุ้ยได้ชุดน้ำด้วยนี่
ใช่
โอ้โห
เครื่องนี้ตอนนั้นเราไม่ได้ไปถ่ายใช่ป่ะ ตอนนั้นอีกคนไปถ่าย
ไม่ไม่ถ่าย
เออเอา
ที่ไปพี่พศ
เอาไป mod กับพี่พศอินดี้เลเซอร์มาแล้วผมก็ใช้ไลฟ์ประมาณ สอง ปีกว่าตั้งแต่สตูเก่าดีกว่าตั้งแต่ผมอยู่สตูเก่า ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ใช้งานแล้ว แล้วก็ทางเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางผมก็เเอาไปแจกดีกว่าเนาะก็อัปเกรด ซี พี ยู ให้เพิ่ม แรมเหมือนเดิมเครื่องนี้ หกสิบสี่ กิก ซึ่งถ้าเราตีมูลค่าเครื่องนี้วันมือหนึ่งเนี่ย ซี พี ยู เจ็ดหมื่น การ์ดจอตัวนี้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เครื่องนี้ สองสามแสน น่าจะเกินด้วยเพราะชุดน้ำจัดเต็มมากแรมเกิน สามแสน บวกบวกแน่นอนนะครับ แล้วก็อัปเกรด เอส เอส ดี ให้ด้วยนะครับ เครื่องนี้เดี๋ยวเราขนไปแจกกันเลยดีกว่า รอดูหน้าตาผู้โชคดีว่าเขาคือใครนะครับ อยู่แถวนี้ด้วย ไปแล้วครับ ไป โอเคก็เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องนี้ไปแจกกันนะครับ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือ ฝามันเป็นกระจกสองฝั่ง ผมเลยถอดฝั่งหนึ่งไปก่อนเพื่อที่จะวางนอนแล้วให้มันไม่แตก เดี๋ยวเอาไปใส่ท้ายรถไป
อ่า มีไหม
นะ
แล้วก็มีไอ้เหี้ยกัน
โง่สรุปพี่สายหลวมแต่ไปลองใช้ก็ได้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าพี่พี่วัดไฟแล้วมัน สิบสองจุดหนึ่ง แต่มันไม่มีโหลดไงถ้ามีโหลดอ่ะ
สาย สายอะไรหลวมสาย power อะ
สาย ยี่สิบสี่พินเออ
มันคือยังไงเมมบอร์ดหรือว่าการ์ดจออุ้ยฝุ่นเต็มเลย ไปในรถปะเฮ้ยถ้าเปลี่ยนเคสดูดีเลยนะเครื่องเนี้ย
ก็รอเปลี่ยนเอสเลย
เออไป
ใช่เหรอ
แต่พี่ว่าเปลี่ยนพี่ว่าเปลี่ยนชุดซิงลมด้วยไงมันไม่สวย
ซิงค์อะไรเป็นชุดน้ำอ่ะใส่ชุด
ไม่อะซิงลม
เฮ้ยใส่ชุดน้ำปิดสวยกว่า
พี่ไม่ชอบชุดน้ำอ่ะ
ไม่ชอบชุดน้ำ
เฮ้ยมีกระจกอีกบาน
พี่ว่าจะเปลี่ยนเป็นซิงแบบพวก Dark Lock หรือว่าพวกล็อกตัวสีดำอย่างเงี้ย
อะยังไงนะ
ซิงล็อกตัวซิงของล็อกตัวหรือไม่ก็มีฟิกอ่ะ
เออเออพี่พี่ใช้บีควิก ชุดน้ำปิด
นั่งหลัง
แตกนะมึง
พี่ลองนั่งหน้า
ทีมานั่งหน้าเลย
อ่า
โอ้ยผมต้องนั่งฝั่งนู้น
มึงถือกระจกแล้วมึงจะจับได้ไง
แล้วปักกล้องหน่อย
ฝั่งอะไรนะ
ไม่ต้องละ
นี่วางกล้องไว้นี่นะอีกตัว
โอเค
จับเคสด้วยนะครับอยากกระแทกเคสมานะเดี๋ยวฝุ่นเต็มบ้านรถพี่
อ๋อได้เลย
เอาเฮียดังกึ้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 งเนี่ยน่ากลัวอย่า
มาจัดจัด จัดวางก่อนเมื่อตอนแรกว่าจะฆ่าเข็มขัดกันแต่ช่างหัวมันมา
โอ้โหแค่แค่แค่นี้เอง
อยู่ตรงไหนนะไม่เคยไปสักครั้ง
แถวนี้แหละ
อ๋อยังไม่เคยไปบ้านพี่เหรอ
ไม่เคย
เออก็ไปทำไมก่อน
เคยไปอ่ะ
อ่ะแล้วเราไปบ้านออมมาแล้วไงไปของออมมา
เราก็ไปเอาของให้พี่ไง
เออเคยไปแล้วเนี่ยว่ะ
สองรอบละ
Presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me.
ผมต้องลงไปยกไหมไม่ต้อง
แล้วรอก่อน ลงมาก็ได้
เออกระจกเข้ามุม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่กลัวกระจกพี่แตก
ตกแตกแน่
น้องคนเดียวได้ครับ
ได้ได้
ระวังเบาะพี่นะ
บ้าน
วางไว้ก่อนดีกว่าถือยังกลัวเลย
ใส่ท้ายรถไหมใส่ท้ายรถก็
ว่ากระแทกเคสนั้นดิ เฮียวางไงวะ
วางกึก เร่ง เฮ้ยลง
ไม่ไม่คอมอยู่ข้างในไหมเหรอ
มึงอย่าเปิดปิดประตูนะ
โอ้ย
มาไป
นี่ไงถ้าเป็นกระจกแล้วแตกแล้ว
ไปถ่ายถ่าย ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวเลยว่าเราเอาคอมมาให้เขาเราเอาคอมเครื่องเก่าเขาไปเก็บคือเอามาเช็คที่บ้านก็เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เลย
ยังอยู่ใช่ไหม
วางอยู่
โอเค
เครื่องนี้ลงด้วย
เอาไปข้างในเหรอ
นี่ไงเอามาแจกผู้โชคดี
จริงวะเนี่ย
เอาจริง
ไม่เชื่อ
แป้งยังไม่เชื่ออีก แล้วยกลง
จริงจังวะเนี่ย
เอาทำไมจริง
จริง ไม่ไม่ไม่ให้พี่พี่เอาอะพี่เอาอะ
ไอ้เหี้ยซีเรียสเหรอ
เอาจริงดิ
เอาจริงของเรา
เอาไปตัดต่อ ไปยกลง
ชุดน้ำ
เอาเครื่องนั้นกลับมาคืนด้วยแล้วยกลง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ดูดิถ่ายตั้งแต่บ้านเขายังไม่รู้เรื่องเลย
นึกว่าเป็นเรื่องดีจริง
ไม่รู้
ไม่รู้ตัวคิดว่าเอาไปแจกผู้โชคดีนี่ไงผู้โชคดี มาเดี๋ยวยกมาใส่กัน
ถูกใจไหม
กูยัง
ถูกใจไหม
ยิ่งบ่นไม่อยากได้คอมใหญ่อยู่
ในในสตูบอกว่าอะไรนะอยากได้เครื่องนี้ใช่ไหมเนี่ยได้เลย
เออนี่ไงก็บอกอยากได้ได้เลยพี่เปลี่ยนใจแล้วไม่ไปแจกใส่ใหม่แล้วแจกนี้พอ อ่ะก็ ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเราแจกให้นะตอนแรกคิดว่าหลอกอยู่อันนี้ทำอะไร
เปลี่ยน เอส เอส ดี
ไม่เปลี่ยนเครื่องอันนี้พี่ให้ให้เลย
อ๋ออ๋อเหรอ
ให้เลย
คือแกะจากเครื่องนู้นมาใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่อ่ะให้ให้ย้ายฮาร์ดดิสก์กับ เอส เอส ดี เครื่องนู้นใส่เครื่องนี้ให้หมดเลยให้เพิ่มเห็นบ่นนะนะเอาคอมพี่ไปเครื่องนี้ก็ให้นะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยว turn กลับบริษัทนี้ดีหน่อยแจกคอมฟรีตกรุ่นแล้ว turn ได้เรื่อยๆแล้วคิดดูนะเอา เอ็ม ดอท ทู ให้เอา เอส เอส ดี ให้นะแทนที่เอาไปลงฟุตงานนะครับมันเอาไปลงเกม
แต่กล่องนี้ใส่ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวรื้อออกให้หมดแล้วก็เดี๋ยวย้ายพวก เอ็ม ดอท ทู ย้ายพวกฮาร์ดดิสก์มาใส่เครื่องนี้ซึ่งไม่รู้มันจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะเคสตัวนี้ผมถอด rack ยึดฮาร์ดดิสก์ออกหมดก็ถ้ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวห้อยๆไปก่อนใช้ไปก่อนจาก Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ป่ะ
ใช่
เออผมให้ ซี พี ยู Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ไปผมให้ไปตั้งนานแล้วผมยังลืมเลยว่าให้ไปแล้วมันยังไม่ยอมเปลี่ยนเพราะบอกอะไรใส่แล้วจอฟ้าสรุปเครื่องใหม่นะครับ Threadripper นี่สามแสนแล้วนะครับเครื่องนี้ สามสี่แสนแล้วนะครับ
ดีใจไหม
ของตัวเองก่อนด้วย
ดีใจไหม
ในใจอึ้งอยู่
โอ้
ส่วนตากล้องที่ถือกล้องอยู่ก็เดี๋ยวเอา ซี พี ยู ตัวนี้ไปใช้ สองเก้าห้าศูนย์ เครื่องเก่า อัปเกรด การ์ดจอก็อันนี้อะไรนะ
yes yes
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยถ้าเอาไปเปลี่ยนใช้
อ่าเดี๋ยวก็จะเห็นผมลงขายในกลุ่มแล้วครับผม
เฮ้ยนี่แหละที่น้องๆถามว่าคอมเก่าพี่ไปไหนเห็นประกอบใหม่ทำใหม่ประกอบใหม่ทำใหม่ปกติคอมผมจะไม่ค่อยขายสักเท่าไหร่ก็เรียกว่าเอาคอมไว้ให้ทีมงานใช้ตกรุ่นปุ๊บผมก็เอาเนี่ยให้น้องตกรุ่นปุ๊บก็เอาให้น้องใช้ให้น้องใช้ให้น้องใช้แล้วก็ผมก็ประกอบใช้เครื่องใหม่ครับตั้งโชว์สวยๆตกรุ่นก่อนแล้วให้น้องใช้ โคตรคุ้มโอ้แต่เครื่องนี้คุ้มจริงเครื่องนี้ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ช่องพี่ใหม่
คือเป็นคอมไลท์เก่าพี่นกในสมัยแบบ
เอ่อฮันไลท์สมัยฮันไลท์คือเครื่องนี้
โอ้ย
แล้วก็พี่มีปัญหา capture card เสียไม่ได้ก็เลยไปประกอบเครื่องนี้ใหม่ก็เลยเอาเครื่องพี่ให้เนี่ยเหมือนเดิมเลยเห็นนะฉากเดิมเป๊ะๆเลย เพราะของเก่าคือ
มองไม่เห็น
นี่คือเครื่อง write นี่คือเครื่อง write เก่าต่อไปก็เครื่องสีขาว อ่ะย้าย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  อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่ใช้ทุกวัน พี่ลง Windows อยู่ในสองอันเลยไง
ก็เคลียร์ทำใหม่ให้หมดเลย แต่พี่แนะนำลง
ก็
Windows ในนี้ดีกว่า
ก็จะลงวันนั้นแหละ
เอออันนี้ใช้เป็นไดรองมาดีกว่าเพราะนี่รุ่นเก่าอันนี้รุ่นใหม่อันนี้รุ่นอะไรวะ
เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์
เออพี่จะขาย พี่มีเคหนึ่ง
ห้าร้อยกิกปะที่เปลี่ยนมาครั้งนั้นปะ
ห้าร้อย ใช่ใช่เพิ่งซื้อตอนนั่นแหละ ตอนที่มันมีช่วง เอส เอส ดี ราคาขึ้นอะ
อ่า
ผมไม่ได้เปลี่ยนแล้วล่ะ หรืออยากเปลี่ยนเป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ พี ไหมครับ
ไม่ <laughs> ขี้เกียจแล้วแค่เห็นชุดน้ำเปิดก็ขี้เกียจแล้วเป็นคนชอบชุดลมอ่ะ
อ่ะก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ย้ายเสร็จเป็นไง
ก็ก็ก็ตอนแรกก็ช็อกอะ
ก็เดี๋ยวลง Windows ใหม่นี่ย้าย เอ็ม ดอท ทู มาเสร็จแล้ว ลง Windows สิบเอ็ด ไปเลย เสร็จให้แล้ว มีอะไรอีกอ่ะ ไม่มีละ
<laughs> เสียเสียบฮาร์ดดิสก์ยัง
เออ เหลือตอนนี้ประสบปัญหาไม่มีสาย SATA Power เดี๋ยวกลับไปเอามาเสียบเพิ่ม ก็อย่าส่งงาน late อย่าติดเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ Forza นะ
เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมือสองคนเนี่ยชวนกันเล่นเกมเนี่ย อย่าส่งงาน late นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำข่าวให้พี่ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็คลิปนี้ถ่ายมาเนี่ยประมาณ สามสี่ กล้อง เอาไปตัดเองด้วยนะครับ
ครับ
โอเค ประมาณนี้ขำๆคอนเทนต์นี้ก็เอาคอมมาให้ทีมงานใช้นะครับ ก็อันนี้บริษัทเล็กๆนะครับ คอมเก่าๆเราก็จะยกให้ทีมงานไปเรื่อยๆ และใครหลายคนที่ถามเนี่ยจริงๆผมก็มีขายมียกให้ญาติมีให้ทีมงานเอาไปใช้ ก็เครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมปลดประจำการ ผมเปลี่ยนเป็นตัว Gen สิบสอง เป็นเครื่องไลท์เนาะ Threadripper เอาจริงๆแม่งก็ยังแรงอยู่ ตัดต่อไงก็แรง
ใช่
สามสิบสอง core อะไรนะ ตอนแรกบอกอะไรนะเขาอยากได้ ห้าเก้าห้าศูนย์ ใช่ไหมผมไม่เอาแล้ว Threadripper นะจำได้ปะ
ใช่ใช่
เอาอีกปะเนี่ยไม่เอาแล้วเนาะยกกลับได้
จะเปลี่ยนการ์ดจอด้วย
เป็นมรดกตกทอดไปเรื่อยๆ ก็เนี่ยแหละที่หลายๆคนแม่งถามว่าพี่แม่งน่าจะแบบได้ใช้คอมแรงหรอ จริงๆไม่เลยนะ ส่วนมากผมรอแบบของตกรุ่นตกรุ่นใช้แล้วแม่งก็ใช้ต่อๆๆๆกันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
โอเค หลังจากได้ใช้คอมเครื่องนี้มาประมาณน่าจะสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ก็คือผมใช้คอมเครื่องนี้แหละในการตัดคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ตัดคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมาด้วยบางคลิปนะครับ เอาในคลิปอะเออดูจาก reaction ผมอาจจะดูไม่ค่อยดีใจมาก เพราะว่าเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งนะ แต่จริงๆคือดีใจมากนะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดเลย อันนี้พูดแบบซึ้งๆเลยก็คือ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคอมดีๆใช้ขนาดนี้นะครับ ได้โอกาสจากพี่นพนะครับ คอมเครื่อง จริงๆผมประกอบคอมเครื่องแรกอะเป็น เอ เอ็ม ดี เอ หก นะ ใครเคยทันบ้าง เอ เอ็ม ดี เอ หก หกสี่ศูนย์ เค แรม สอง กิก ไม่มีการ์ดจอด้วย แล้วก็อัปเกรดมาเรื่อยๆ เป็น Ryzen ห้าพันหกร้อย อันนั้นก็ซื้อเองนะครับ แรมเป็น แปด กิก หรือ สิบหก กิกก็แหละ แล้วก็อัปเกรดมาเรื่อยๆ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  จนพี่นพให้ Ryzen เจ็ด มา Ryzen เจ็ด พันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ตอนแรก ตอนแรกนะครับ แล้วก็อัพมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แล้วก็อัพมาเป็น สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ซึ่งไอ้ สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เนี่ยคือไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามันเป็นบอร์ด บี สามห้าศูนย์ แล้วใส่แล้วจอฟ้า ก็ถือว่ามาไกลมากเลยนะ แล้วก็ดีใจมากที่ที่ได้คอมเครื่องนี้มาใช้ คือนั่นแหละ หลักๆคือมันสวยมาก เราสามารถที่จะแบบมองมันได้ทั้งวันที่เราไม่รู้สึกเบื่อ แล้วก็ไอ้เรื่องความแรงเราไม่พูดถึงอยู่แล้ว ไม่ต้องกังขาเลย Threadripper แม่งโคตรแรง เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ